สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยชัดหลังถูกแฉ ไฮโซปอพูดแล้ว หลังตี๋เปิดหน้าชัด แก๊งเพื่อนแตงโมสร้างหลักฐานเท็จ กรณีเป็นข่าวใหญ่ หลายคนจับตา อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นำทีมแถลง เปิดหลักฐานสำคัญกระบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จคดีแตงโม มีการเปิดหลักฐานสำคัญ หนึ่งในนั้นคือคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายตี๋กับบุคคลปลายสายระบุว่าเป็นเพื่อนของปอ เรื่องปัสสาวะท้ายเรือไม่เป็นเรื่องจริง และไม่น่าไปพูดแบบนั้นออกตัวผิดคนก็ไม่เชื่อ เพื่อนของปอบอกว่ามีคนเขียนบทไม่ดี เรื่องเลยเป็นแบบนี้ นายตี๋ก็ได้มาร่วมแถลงข่าวกับอัจฉริยะด้วยเหมือนกัน โดยเปิดเผยว่าตนสนิทกับเพื่อนของปอ ถามถึงเรื่องไปปัสสาวะท้ายเรือ ได้รับข้อมูลว่าไม่ใช่เป็นการวางแผน โดยมีผู้บัญชาการระดับนายพลบงการ ส่วนตนเองรู้จักกับปอ เคยซื้อรถกับปอ ล่าสุดปอตนุภัทรออกมาชี้แจงประเด็นนี้ ระบุเพียงสั้นๆว่าบุคคลที่ชื่อตี๋ที่นายอัจฉริยะนำมาแถลงข่าวนั้น ตนไม่เคยรู้จักมาก่อน การอ้างที่ว่าเคยซื้อรถกับตน ขอให้เอารูปรถหรือสัญญาซื้อขายส่งให้ดู เพราะตนขายรถมานาน ไม่รู้ว่านายตี๋มาซื้อรถตนตอนไหน แต่ส่วนตนไม่รู้จักนายตี๋ ส่วนคลิปเสียงสนทนาของชายสองคนนี้ ตนเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร ยืนยันว่าปลายสายที่อ้างว่าเป็นเพื่อนตนก็ไม่ใช่ ตนไม่เคยรู้จักมาก่อน ส่วนการที่ออกมาพูดพาดพิงแบบนี้ ขอไม่ออกความเห็น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ